อืมมันมีบ่อน อ่ะทุจ้ากันทุจ้ากัน ทุจ้ากัน มาเด้อเอ้ย ฮะ เอายังลูกเอายังนะ มาพี่มาพี่มาพี่ มาไม่เอาให้เอาให้ ค่อยค่อยค่อยลูกค่อยลูก มักดิบนะแค่ได้กล่องนม โอ้ตบจนกูขี่ดุแล้ว สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะ เมืองเมืองวาสนาเด้อป้าลุงเอ้ยอย่าเพึ่งเบื่อเลย เฮ้ยยัง ทุจากกัน นะ เขี่ยวยังเขี่ยวยังป่ะเขี่ยวยังคือกระตุกกระตุกแทนอ่ะ ฮะ ให้สิฮือ โรยเดี๋ยวลูกโรย ได้มาบ่ ฮึ ได้มาบ่ เชะใส่ได้เหรอบ่ ฮะ ได้มาบ่ มาลูกบ่ ให้สิเออโรยเลย ไปแล้วไป ไปใช้ลูกไปใช้ ไปใช้ โอ้ยหน่อยๆแกะแกะไปเลย ได้มาบ่ได้มานอนพุดบ่ เชะบ่
มันตัว
ประตูไอ้คำแม่นเดา
อืม
ตัวนี้กันแน่ คำบ่
กินอะไร กินอะไร ใช่ไหม
เชะบ่ ลงไหม เบิ้งไอ้ตุนโอเบิ้ง ลง บึ้ง ลงนอนอยู่ลมหูไป เบิ้ง ลงแล้วลูกอะเฮียไรลงแล้ว ผู้ไปหาพ่อไปผู้ผู้ผู้ไปกินข้าวนี่พ่อผู้ผู้ไปพูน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  มึงแน่พ่อบุญเขากินข้าวเถอะ ผู้ไปกินข้าวน้ำพ่อบุญไป
ถามแล้วลูก
ผู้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 ไปกินข้าวเหนียวให้พ่อบุญไป พ่อบุญกินข้าวไป ไป ลาไปแม่ในพระเข้านะ
อ่า มาเลย หืม มาบ่ มาบ่
บอกใกล้เด้อประตูเด้อ มีตู้จ่อยให้ไม่จ่อยเด้นี่ ใกล้ลูกใกล้ประตูอีกแล้วไปใช้ ล่มนะคะล่มนะคะ
ใช่ลูก เอ๊ะ
ล่มนะคะ
เอ๊ะ
เอาไปพ่อเอาลูกเลย
เอ๊ะ
ล่มนะคะดึงแพรค่ะ
ฮัลโหล มาลูกมา เจ้าจะไปใช้ลูก เจ้าจะไปใช้มันนี่นะ หืม
มีแต่ปากกับปาก
ไป หาแม่ ใช่บอลหมากระทัน
แม่กินหมากกระทะไหมพ่อไป
หมากกระทันเดียว
ไปใช้
หืม
โอ้ยดิ โตโตได้ขึ้นอีกแล้วนี่มันมันบ่ได้นั่นนะลูกมันบ่ได้นั่นนะฮะ ฮะลูกบอลลนเลย บอลลนเลย ฮะ เฮ้ย สิเอายังนะเอายังนะ ยายอยากกินน้ำบ่ ยายอยากกินน้ำบ่ลูกบ่ ฮะ อยากน้ำบ่มาพี่แม่ให้กินมา ไปใช้ลูกนะไปใช้นะ หืม อย่าอีกอย่าอีกนะมันโลภอีกนะฮะโลภอีกนะฮะกล่องนมมันไม่ได้แข็งไงลูกมันเบิดหรอกเบิด ไปใส่ คุณน่ะไปหาพ่อปะหาพ่อปะ ว้าย อีหยังหล่นนี่ อีหยังหล่นนี่ เฮ้ย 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 ผู้พ่อบุญมาแล้วพ่อบุญเก็บกระเป๋าไปใส่อีกกันนั่น โห โห
ตายละ
เฮ้อเฮ้อช่างพ่อบุญสิไปป้าอีกเลยฮะเก็บ
คนขี้ดื้อ
เก็บกระเป๋ามาอีกเลยพ่อบุญนี่
คนขี้ดื้ออะไปปะคนขี้ดื้ออะ
พ่อบุญสิไปใส่เลยอันนี้มึงแม่
สบายดีพี่น้องเอ้ย
อยู่กระเป๋ากระปิวไปป้าลูกป้าเมียแล้วนี่
ฮะ ไปนะลูกขี้ดื้อ
ฮะ
ฮะ
บ่ได้ดื้อซะลูก
มันดื้อบ่ลูก ฮะ
เอาส้นจะซื้อจ้ะ
มา ขี้ดื้อ
พ่อบุญไปปะ
หมด หมดกัดเลยนี่
พ่อบุญสิไปใส่ ถามพ่อบุญเนาะลูก
พอสิไป ทางเซโปนลูกล่ะ หืม มึงอุ้มก่อน อุ้มก่อนพอมีแห้งนี่ หืมอุ้มก่อน
โทรมากันเจ๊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 เลยที่โทรมานี่สิ
อืมปุ๊บไปคิดฮอดคือหยังนี่ คิดฮอดคือหยังนี่นะ หืม หืม คิดฮอดแห้งคือหยังนี่นะ เบิ่งให้พ่อหอมเนี่ย
โหลูกก็ไม่ได้ให้อุ้มนะพี่น้องเลย ลูกไผ่ยังน้อยนะ ไม่ต้องย่านติดมือหรอกพี่น้องไอ้อุ้มโลดตอนยังน้อยพ่วมข้าเจ้าให้อุ้มนะ
อืม
ใหญ่ทำนี่นะบ่ให้อุ้มได้ใหญ่ทำนี่นะ โหโห อีพอเห็ดลูกจุบเจือเนี่ยโอ้ย
อ่า
โลยโดยโดยโดย
โอเคโอเคอ่ะเอาเต้นค่ะ
ตะในในตะในในในนะในในติ่งในติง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 ตะในใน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 ในในอะตือจ้าอะตือจ้า
หืม ตะไหนไหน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  ตะไหนไหน
อะตือจ้าเฮ็ดสิโดอ่ะบ๊ายบายว่าบ๊ายบายก็เป็นแล้วบ่บ๊ายบายบ๊ายบายอะตือจ้าไผ่แขนกับแม่ว่าสิตัดเอาหายเมื่อไหร่ก็ลืม
อืม อืม อืม
นอนแล้วเออ
อ่าอ่าอ่า อ่ะ
ยังมานำแม่พี่นะ
ให้แม่บ่ เอาไปป้าได้สะ เอาไปป้าได้สะ นี่บ่ เอาไปป้าไหน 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 ว่าพอคิดฮอดกันบ่
หอดแล้วบ่ลูก หอดแล้วว่าเราถามนะ
คิดฮอดพ่อบ่ลูก
หอดเลย
หึ อีหล่าจะคิดฮอดพ่ออยู่บ่นี่ อีหล่าจะคิดฮอดพ่ออยู่บ่ นี่ หึ เดี๋ยว เน้นนะเอา เน้นนะ เน้นนะ อืม
จ้ะจ้ะจ้ะ สบายดีพี่น้อง
ฮ้อนผมลมมันหวานมาก
มาให้เดี๋ยวอ่ะ
ลมมันหันไปพุทธ
ลงบอก
มาใกล้ๆ นี่จะหมดโอ้เฮือนกันแล้วพี่น้องนะ หมดมันขึ้นเฮือน
มันหอดมันไม่หมดเลยค่ะ
หมดอย่างน้อยปะ
ลือขี้ชอบตูดปูดูอยู่ลูกสาวกันลูกสาวกันขี้ชอบตูดปูดู
ใบหอมนะ ที่ที่หอมได้เดี๋ยวนี้ เบิ่ง เบิ่ง
ไปป้ากันเลย
เมย์ไปปะ
เฮ้ยพอเลย
เมย์ไปปะเลย
เฮ้ยพอเลย
ไปแล้วเฮ้ย
ไปกันไปกันไปกัน ไปเลย
หืม
จ้า จ้าเอ๋
จะในไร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 
เดี๋ยวไปป้าให้เดี๋ยวนี้
นี่
ให้ ไปกันเลย
ไปแล้ว
ไม่ได้พอเลย
อืม
ไม่พอเลย เอาไว้เอาไว้
อ้าโอ้ยเอานั่ง นั่งนี่นั่งนั่งนิ่งๆนี่นั่งนิ่งเป็นมันนี่
ไปกันเลยไปเลย
มันกำลังอยากคาน รู้จักอยากคานอยากเล่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นะ
ทูกันทูกันฉันอยากลงอ่ะทูจ้า
ให้พ่อหอมก่อนพ่อสิไปเลยลูกู
ท
ให้พ่อหอมก่อน ให้พ่อหอมก่อน
เออทูใจงามลูกอะ
ให้หอมนี่เฮ้ย
ทูจ้าได้ได้ทูจ้า
ให้หอมนี่
เบิ่งไม่จอยไม่จอยพาเห็ดนี่ทูจ้าเห็นไหม
ให้หอมนี่ ให้หอมนี่เฮ้ย
ทู
อืมลูกสาวคนเดียวนี่กัน
ทู ทู
เอ้าเอ้า
ทูทูทู
เอ้า
ทูทูทู
เฮ้ย
เอออย่างนั้นแหละแบบนั้นแหละแม่บอกฮะ
หืม หืม หืม
ฮะ ใช่อยากไปใช้ทูจ้า
เอาตักหน่อยเอาตักหน่อยเอาตักหน่อยตักหน่อยตักหน่อยชิวชิว ชิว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 
เอออาทองไปเถอะ อาทองมาแล้ว ยังไม่เห็นยังไม่เห็นนี่
เห็นบ่เห็นบ่
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
หืมไหน เอาไปไปไปแล้วเอา ไปแล้ว ไปได้ไหม ไปเลยนะผมไปเลยนะ ไปเลยนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ้า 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 เอ้า
เฮ็ดอะไรบัดนี้
อืม มึนโปะละ มือนี่
มา ห้องเอาท้องขึ้นมาติ
อืมเฮ้ย
ขึ้นมาเจ้า
เฮ้ย
หมอท้องขึ้นมา
เฮ้ย
หมอได้ไหม
เฮ้ยลูก
อย่าไปเอาเลยพ่อ พี่อามาทางนี้นะอามาทางนี้นะ
เฮ้ยเห็นเนี่ย
อามาทางนี้
จักไหนจักไหนจักไหน
เออบอกแล้วสิโคกมือโคกมือเอา
เฮ้ย
โคกมือโคกมือบอก
อันนี้เห็นได้เห็นได้
อ๋อ ขึ้นมาพี่บ่นะ ห้องเราบ่นะ ขึ้นมาพี่บ่นะ ฮะเลน่ะมาแล้วตุ๊ดก่อน
ไปได้ไหม ไปได้ไหม
เตรียมทำทัน
เร็วเร็วเร็ว
เห็นซะ <laughs> ตาติ
เอา
อยากมานะบอก อยากมานะบอก
เฮ้ย เตี่ยตื่นตดเอ้ย
ใช่ใช่สาวภาพใช่
พานั่งอยู่ครัวเหรอ พากันไปจ้ะข้างนอกบ่
บอก ไปเพื่อนแม่วิว มาหน่อยอัน อยู่แล้วมาหน่อย แล้วก็มาหน่อยนี่นอนนะ
ลมขี้ไข่มันรุดก่อนยังไปอันนี้ลมขี้ไข่รุดก่อนน่ะนี่ว่ะ
ตึงตึง
เออเออเออ
ตึง ทันทันทันให้ยังเบิ่งยัง เฮ้ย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 
ขอขอน้ำมันทองไหมขอขอนี่
เอาก่อน
เอาบ่นี่เอาบ่นี่เอาตัวใดเอาตัวใด
เอาตัวนี้
ตัวแดงๆบ่
บ่มีตัวแดงมีตัวแดงอยู่หน้าคุณ แดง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 อ่ะแดงฟองเชอรี่ไปจักเกาหัวไปจักหยัง
จีมูจีแน่ผมละจีบ่เป็นว่ะโอ้ว่ะ
โอ้หมักโคโล
กินบักโคลกินไหม
ได้อีหลาหย่ำรู้หย่ำหย่ำหย่ำได้อีหลาหย่ำมันนะนะ หย่ำมัน
ยำข้าวมื้อยำข้าวต้ม
มันก็ ปุ้ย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 เอ็นคือปากมานี่
มื้อเช้านี่ก็ยำเลย
ช่างนะช่างจางเออหย่ำเนาะเห็ดไวๆอันคนเฒ่ามีเขียวนะถ้าเป็นคนเฒ่าก็ได้
นุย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 ดิ
เออ อีหลาหย่ำไม่ได้ลูก อืม
อย่าเฮ็ดได้โทรศัพท์แม่นะ
มาแค่โทรศัพท์
นี่นี่นี่อ่ะ บอลจัน
เอาหมักโคโลหมักโคโลได้อยู่ห้อง
อืม อืม
เราเราเราให้เลย
นี่คือมีแนวดำแนว
กันกันแกะบิบางน้องมึงมากิน
เป็นอะไร
มันเป็นมันมันกินต้องกินกับจ้ำน้ำตาลบ่ จะเขาจะเอากินอะไร
อืม อืม
ใช่ปาก
อืม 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 อืม
มันไม่มีรสชาติอย่างไร
อืม จ้า
เราว่าสัตว์แม่
เนาะ
เราว่าแม่น้องเซอร์นะซื้อเรื่อยเราอะ
อืม
ซื้อให้สาวตะล้ำเราอะ กินว่าว่ามาโคลเคลนี่ โคลเคลนี่ ไปรถไปน้ำพ่อพู
กินไม่ได้หรอก <laughs> อย่าว่าแพงกับแพงดอก
เนี่ยหมักนี่แซ่บแล้วหมักส้มนี่
รถไฟมาก คือได้ยินเสียงรถ
รถขี้ดิน
ฮะ
รถขี้ดิน
ดีนะ
ขี้ดินเขาใช้ทางใช้ยังแล้ว
อืม
กินใจเพื่อน
บอก
กินใจเพื่อน
พ่อตัวสิไปเหนือแล้วมื้อนี้ก็ได้
มาหอมเลยหอมเลยพอหอมกันไหมยังบ่ทันหายเลยนี่
แล้วก็ชวน
มื้ออื่นมื้ออื่นต้องไปทอดกฐินบ่มื้ออื่นเฮาอยู่วัด
อ่ะมือต้องทอดกระถินเนอะทอดกระถินเนอะ
เออบอก
มื้ออื่นเนาะ อีพ่อไปปะแล้วเฮาก็ไปลงแล้วมื้ออื่นนี่
โอ้ย อ่ะให้พอหอมกันยังไม่ชื่นใจอยู่นี่ ยังไม่ชื่นใจยังไม่ชื่นใจลูก
เดินใส่บาตรได้เนาะ
อือฮึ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 
มื้ออื่นใส่บาตร มาเลย
อือฮึ
บาตร
อือฮึ
ไปไปไปสิ พองอนลูกขึ้นแรงให้มึงหายังครบนะ
ไหน
งอนนะ
โอ้หมด
กัดเหรอหมดกัดอ่ะ มันขี้ดื้อดิ มันขี้ดื้อหมดกัด
เบิ่ง
น้อยๆดำๆนี่
ลูกไผ่ยังน้อยนะอุ้มแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยไปต้องย่านเด้อติดมือนะใหญ่ชำนี้นะบ่ให้อุ้มใหญ่ชำนี้นะพูน
เอาขวบดิ
เออ
ไป
บ่ให้อุ้มได้
อย่างไรโทรศัพท์เลย
อืม
ผมเห็นอย่างไรเลยนะ
เอา โปรตีนนี่
อย่าอุ้มนะลูก
กินรสของเจ้าเองนั่นแหละ
อืมมาเบิ่งเบิ่งพอใส่ให้ไหมเกือบพอได้เชื่อให้นี่
อืม
มา
ถ้าไม่ใช่ตอนนี้จะไปใช่ตอนได้
เบิ่งเบิ่งพอใส่ให้ก่อนนี่พอใส่เออเบิ่ง ไม่
เอ้ย
นี่ เอา
มันต้องหัดชนกันอยู่
ย่างมานี่ เฮ้ย เฮ้ย
กินน้ำกินน้ำ
หืม เฮ้ย หืม เฮ้ย นี่ออกจับ
มันต้องหัดชนไว้
ออกจับ หมดกัดหมดหลาย
จักที่ว่าอย่างไรปัดหมองนี่ไปปูหมองนั่นมันก็ไปคือเก่า
ลายหมด
ถังขยะ อยู่ในถังขยะ
เนาะว่า
ไปถึงเห็นเท่านั้น
บ่แม่นเมื่อไปโรงเรียนยังเต็กแล้วติ
เบิดแล้วเงิน เอาเงินนั้นแม่บัวฝากมากะนางให้มัน จะไปได้
เมื่อละติ
เอาให้เอ็นด้วยเลยแสนแปด
อาทิตย์อาทิตย์ไปแล้วอาทิตย์
ถึงแล้ว
นี่
ลูกละลูกกินอยู่เลยนะชิบะทิพย์
อืม บ้าอันนี้ก็ของลูกจุกนี่
ปะหมดเยอะ
จุกนี่ใช่ ผมก็ได้ยิน
เออหลายแล้วพี่
โอ้
ใส่เยอะอยู่คุณบอก
ย มันตั้งมาเองมันได้
ซื้อแป้งมามาคู่ใส่ พายว่าแม่น้องบิวอ่ะ
ว่า ไฟลนนี่
มันบ่เห็นควายมันเนาะเห็นควายมันว่าสิใส่ควายมันบ่
มันไปอยู่ตามขวานมันอยู่ตามหลืบไหม
หาบ่เห็น
บ่อนอันนี้ล่ะ ไปบ่อนอ่ะมันอยู่ตามมันร่อง
โอเคโอเคสามแม่จอยก็สิจบคลิปก่อนมื้อนี้จนช่วยพี่น้องเอ้ยน้องไปลงคลิปเพราะว่าแม่จอยไปตลาดไป ว่าไปซื้อข้าวก็บ่ได้คือบ่ได้ได้หยัง <laughs> เอาเคสไปเติมก็บ่ได้ซ้ำ
มันบ่มีบ่
มันบ่มีต้องรอพอบุญมาพุ่นแหละ โอเคนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปแล
บวมแล้วบวมบวมบวม้
วกล่าวคำว่าสบายดีอ่ะลุงหลาทุจ้าก่อนทุจ้าลูกหันมาพี่
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
อ่ะตุจากันตุจากัน
ทุจ้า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 ถือให้ได้ให้ได้ถือปะมืออยู่พอปะมือถือ
ตุจา โอ้ ถูกไหมถูกไหม
ถือไหมถือมื้อเช้านี่คือเฮ็ดไร่แล้วแม่บอกฮะ
ถูกไหม
โอ้ยสัตว์จืนจกเอ้ย
ผมกำลัง